อ่ะต่อไปครับ อภยีภาวาวิภัตตีนันติจวรเตอภยีภาวาติปทังจาอ่านว่าบทว่าอภยีภาวาด้วยวิภัตตีนันติปทังจาอ่านว่าบทว่าวิภัตตินังด้วยวรเตย่อมตามไปอ่าขึ้นสูตรที่ สามสามแปดอญฺญสฺมาโลโปจะครับ อญฺญสฺมาโลโปจะ โลโปนว่าการลบ โลโปนว่าการลบ วิภัตตินังแห่งวิภัตทั้งหลาย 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 ปราสังอันเป็นเบื้องหลัง ปราสังอันเป็นเบื้องหลัง อัพพยยีภาวาจากอัพพยยีภาวสมาส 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 อญฺญสฺมาอันอื่น อญฺญสฺมาอันอื่น อการันตโต อการันตโต อ่าตัวนี้ก็โยกลิงคำหาเข้ามาบทหนึ่งครับนะ อาการันตโตลิงคำหาจากลิงอันมีอักษรเป็นที่สุด จากลิงอันมีอักษรเป็นที่สุด อาการันตะโตลิงคำหาจากลิงอันมีอักษรเป็นที่สุด จากลิงอันมีอักษรเป็นที่สุด โหติย่อมมี โหติย่อมมี จะด้วย จะด้วย ลบวิภัต หลังจากอัพพยีภวสมาส ที่อื่นจากอาการัน ลบวิภัตหลังจากอัพพยีภวสมาส อันอื่นจากอาการัน อ่าสูตรนี้เป็น โลปะวิธิสูตรนะครับนะ อาวุตินี่มันครับพร้อมกัน อาการันตะโตอญฺญสฺมาอภหิภวสมาสาปราสังวิภัตตินางโลโปจาโหติโลโปอันว่าการโลวิภัตตินางแห่งวิภัตทั้งหลายปราสังอันเป็นเบื้องอภหิภวสมาสาจากอภหิภวสมาสอญฺญสฺมาอัน อาการันตะโตลิงคำหาจากลิงอันมีอักษรเป็นที่สุดโหติย่อม จะด้วยโลโปอันว่าการโลวิภัตตินางแห่งวิภัตทั้งปราสังอันเป็นเบื้องหลังอภยีภวสมาสาจากอภยีภวสมาสอัญญสมาอันอื่นอาการันตโตลิงคำหาจากลิงอันมีอักษรเป็นที่โหติย่อมมีจากโลโปสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตบนกตุวันอาการันตโตวิเศษณะของลิงคำหาลิงคำอาปาทานในอญฺญสมาอญฺญสมาวิเศษณะของอภิภาวสมาสาอภิภาวสมา อาปาทานในปาราสังปาราสังวิเศษณะของวิภัตตินางวิภัตติสามีสัมพันธะในโลโปจะสาวกยาสมุจยถาเข้าอาการันตะโตอญฺญสมาอภิภาวสมาสาปราสังวิภัตตินางโลโปโหติโลโปสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตบนกตุวังอาการันตะโตวิเศษณะของลิงคำหาลิงคำอาปาทานในอญฺญสมาอญฺญสมาวิเศษณะของอภยีภาวสมาอภยีภาวสมาสาอาปาทานในปาราสังปาราสังวิเศษณะของ สามีสัมพันธะในโลโปจะสาวกยาสมุจยถา อาการันตะโตอญฺญสมาอภยีภาวสมาสาปราสังวิภาตินางโลโปโหติ นะครับดูตัวอย่างครับอธิฏฐินะครับ แปลว่าอาศัยในหญิงครับอ่านดูคำอธิบายเพิ่มเติมอิทธิสุอธิกิจจากถาวัติติติอัตโถ อัตถวนว่าอธิบายอิติว่ากถานว่าคำพูดอธิกิจจา อาศัยแล้วอิทิสุในหญิงทั้งหลายปกติย่อมเป็นไป นะครับเพราะฉะนั้นอธิติแปลว่านะครับอาศัยในหญิงเป็นไปนะครับอาศัยในหญิงเป็นไปนะครับ อธิฏฐิตัวนี้มาจากอธิกับอิทธิครับอธิกับอิทธินะครับนะ มาจากอธิบทหนึ่งอิทธิบทหนึ่งครับอธิลงสี่ลบ สี่ส่วนอิทธินะครับลงสู่สัตมีวิพัฒน์นะครับแล้วก็คงไว้นะครับแล้วก็อธิตัวนี้มีอ่านว่าอธิกิจจาแปลว่าอาศัยแล้วอิทธิสุนายหญิงทั้งหลายแล้วก็อิติอเทในอัตนี้นะครับอาศัยหญิงทั้งหลายแล้วก็อิติอเทในอัตนี้ หลังจากนะครับท่านลบวิภัตเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ท่านทำ สนธิเลยนะครับนะ อ่าทำสนธินะครับ ตัวนี้ก็ข้างหน้าเป็นอีข้างหลังก็เป็นอีนะครับก็แยกถ้าออกจากอีเพราะสลังลบสระหน้า นะครับใช้สูตรนะครับตามปกติถ้าสนธิก็ใช้สูตรสระเซโรปังนะครับนะลบแล้วก็ประกอบกันมีรูปเป็นอาทิตถีอยู่นะครับ มีรูปเป็นอาทิตถีนะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ตั้งอธิฏฐิเป็น นามแล้วก็ตั้งอธิฏฐิเป็นนปุงสกลิงแล้วก็รัสสะ อธิฏฐิที่อีเป็นอีด้วยสุดว่าสโรรัสโสนปุงสเก หลังจากนั้นถึงลงสีพัดแล้วก็ลบสีพัดด้วยสุดว่าอญฺญสฺมา โลโปจะครับมีรูปเป็นอธิฏฐิ อธิฏฐิตัวนี้เป็นลิงอะไร อธิฏฐิเป็นลิงอะไร นะปงสกลิงนะครับจะไปจำศัพท์นะ จะจำศัพท์ก็เสร็จเลยครับเพราะว่าอิทธิเป็นอิทธิลิงใช่ไหมครับผู้หญิงแต่ว่าตัวนี้อภิสมาต้องเป็นอะไร นะปงสกลิงเพราะตั้งเป็นนปุงสกลิงแล้วนะครับนะ แล้วก็ให้รัศะด้วยครับรัศะอีเป็นอีด้วยครับ อธิฏฐินะครับแปลว่าอาศัยในหญิงนะครับนะ ต่อไปครับดู ตัวอย่างต่อไปอธิฏฐิปัสสะตะวังว่าท่านปัสสะจงดูอธิฏฐิ ซึ่งนะครับคำพูดอาศัยในหญิงเป็นไปครับ อธิฏฐิตัวนี้ก็ลงอังแล้วก็ลบอังด้วยสุดว่าอญฺญสฺมา โลโปจะนะครับ อญฺญสฺมา โลโปจะต่อไปทิฏฐิกตังอธิฏฐิกตังอธิฏฐิแปลว่าอันคำพูดอนาศัยในหญิงเป็นไปกตังกระทำแล้วอิจาทิดังนี้เป็นต้น แสดงว่า รูปเหมือนกันหมดเลยครับ นะ ถ้าไม่ใช่อาการันนะ อาการันจะมีการแปลงเหมือนอาการันบ้างใช่ไหมครับ นะแต่ว่าถ้าอีการันนะครับ อุการันในรูปร่างหน้าตา ของวิภัตนี่ตั้งแต่ปฐมาจนถึงสติภัตนี่ เหมือนกันเลยครับ เพราะลบวิภัตด้วยสูตรว่าอญฺญสฺมา โลโปจะลงสีลบสีลงโยลบโยลงอังลบอังนะครับลงนาลบนานะครับจนถึงสติพัฒน์เลยครับมีรูปเป็นอาทิฏฐิหมดเลย ต่อไปเอวังเหมือนกันอาทิกุมาริแปลว่าอาศัยใน เด็กหญิง นะครับอาศัยในเด็กหญิงนะครับ เป็นไปนะครับอาทิกุมาริมาจากอาทิกับกุมารีนะครับนะรัสอีเป็นอินะครับนะอาทิกับกุมารีนะ ต่อไปวัตถุยาสมิปังอุปวัตถุสมิปังวัตถุใกล้วัตถุยาแห่งหญิงสาวอุปวัตถุชื่อว่าอุปวัตถุแปลว่าที่ใกล้แห่งหญิงสาววัตถุนะครับ สับเดิมมาจากอุปาวะทูเป็นอุกาลันใน อิทธิลิงวัตถุแปลว่าหญิงสาวแปลว่าลูกสะใภ้แปลได้สองอย่างใช่ไหมครับแปลว่าหญิงสาวก็แปลว่าลูกสะใภ้นะครับ แต่สำเร็จแล้วให้รักษาอูเป็นอูแล้วก็เปลี่ยนลิงใจที่ลิงเป็น นะปุงสกลิงนะครับ ต่อไปคุนางสมีปังอุปคุสมีปังอันว่าที่ใกล้คุนางแห่ง โคทั้งหลายอุปคุชื่อว่าอุปคุนะครับแปลว่าที่ใกล้แห่งโค โอการสารัสตังอุกาโรรัสตังว่าความเป็นแห่งรัสสะอุกาโรเป็นอุอักษรโอการสะแห่งโออักษรโหติย่อมมี ตัวนี้ก็เรียกว่ารัสสะวิปริตครับรัสสะวิปริตนะตามปกติรัสสะอาเป็นอาอีเป็นอีอูเป็นอูแต่ตัวนี้รัสสะโอเป็นอูอย่างนี้ก็เป็นรัสสะวิปริตนะครับโดยอาศัยฐานใกล้เคียงกันนะครับนะ ต่ออุปคุนะครับศัพท์เดิมมาจากอุปกาบโครัสสะ โอวิปริตเป็นอุนะครับใช้สูตรว่าสโรรัสโสนะปุงสเกนี่นะครับนะ อ่าตัวนี้นิมนต์ท่านไปดูที่โอกรันในนปุงสกลิงนิดหนึ่งครับ นิมนต์เปิดเลยครับนะ ดูที่นามนะครับ อ่าหน้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ อ่าดูเลยครับท่านบอกว่าไงครับโอการันโตนะปุงสกลิงโคจิตตโคสัตโธต่อไป จิตตาคาโวอาสากุลสาติอัตเถภุพิสมาเสกเต สโรรัสโสนะปุงสเกติโอการสะฐานปยตนาสนตารัสตะมุกาโรนะครับ แล้วก็เสียธิปติสิกะสิโลโปจิตตคุนะครับกุลังจิตตคูจิตตคูนี้นะครับ อ่าแสดงว่านะครับต้องจิตตโคกรัสสะโอเป็นอุเหมือนกันกับอุปคุใช่ไหมครับ เหมือนกันและใช้สูตรเดียวกันไหม ใช้สูตรเดียวกันคือสโรรัสโสนะปุงสเกนะครับแต่ว่ารูปแตกต่างกันนะครับเพราะว่าอุปคุนี่เป็นอภิยสมาส่วนจิตตคุเป็นสมาลัย ปุสมาสนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้สูตรอายสมาโลโปจันในการลบวิภัตนี่ไม่ได้นะครับนะต้องใช้สูตรตามปกติครับ สูตรอัญญสมาโลปจารนี่ใช้เฉพาะในอาพยสมาเท่า เท่านั้นนะครับ นะเพราะรูปแตกต่างกันนะครับแต่มีการรักษาเหมือนกัน นะ อ่ะแสดงว่าตรงนี้เราก็เคยผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งครับนะมาเจออีกครั้งหนึ่งครับอยู่ในสมาธินี้ครับนะ แต่ว่ามีข้อกำหนดเพิ่มเติมตรงที่ว่าครับสมาธิ ต่างกันการทำรูปก็ใช้สูตรต่างกันนะครับอวิยุสมานี่ใช้สูตรเฉพาะของเขาเองครับมีอยู่สองสูตรในการทำรูปนะครับหลักๆเลยคือสูตร อาวิภาตินามการันตาอาวิภวานและก็สูตรอัญญสมาโลโปจะนะครับสูตรสำคัญมีสองสูตรนี้ครับ ใช้นะครับตัวนี้นะเฉพาะในอภิสมาเท่านั้นครับสองสูตรนี้ครับ อ่าต่อไปเอวังอุปสควุโกนะครับหลังอุปสควุโกใส่อภยีภโวเข้ามานะครับ อภยีภวนว่าอภิวสมาอุปสควุโกอันมีอุปสรรคเป็นบทหน้าหัวติย่อมมีเอวังอย่างนี้ อาแสดงว่าตัวอย่างที่ท่านยกมานี่หมดหรือยัง ไม่หมดนะครับแต่ท่านแสดงพอเป็นตัวอย่างก็ที่เหลือท่านก็เลียนแบบนะครับเหล่านี้ได้เลยครับ นะ ท่านยกตัวอย่างมาแค่นี้ครับที่เหลือนะครับที่ไม่ได้แสดงไว้ก็เลียนแบบนะครับที่ท่านแสดงไว้แล้ว อ่ะจบ อภิยวสมาสประเภทแรกคืออุปสรรคปุปกะอภิยวสมาสนะครับ อ่าต่อไปขึ้นประเภทที่สองเลยนะครับเดี๋ยวจะพาดูพาท่องอีกนะครับที่หลังนะดูไปก่อนครับเรียนไปก่อนนะ อ่าประเภทที่สองนะครับประเภทที่ใช้เยอะนะครับที่สำคัญนะครับ ในวิจมาสนะครับมีสองประเภททั้งอุปสรรควกะและนิปาตวกะนิปาตวกะมีใช้ เยอะมากกว่านะครับเจอบ่อยกว่านะครับสำคัญนะ อาจจะเน้นอันนี้เป็นพิเศษนะครับนิปาตวกะนะครับ อ่าหลังนิปาตบุปโกใส่อภยีภาโวเข้ามานะครับแล้วก็มายาวุจเตครับ อาภยีภาวรว่าอาภยีสมานิปาตวโกอันมีนิบาตเป็นบทหน้าครับ อาภยีภาโวอันว่าอาภยีสมา นิปาตวโกอันมีนิบาตเป็นบทหน้า มายาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว ยถาอุทาหรณ์นะครับเข้าตัวอย่างเลยครับ วุฒานังปฏิปาติยถาวุฒังครับ ปฏิปาติอันว่าลำดับวุฒานังแห่งผู้เจริญทั้งหลายยถาวุฒังชื่อว่ายถาวุฒะแปลว่าลำดับแห่งผู้เจริญนะครับ ต่อไปเยเยวุฒาวานะครับวาหรือว่าวุฒานว่าผู้เจริญทั้งหลายเยเย เหล่าใดเหล่าใดยถาวุฒังชื่อว่ายถาวุฒะแปลว่า ผู้เจริญใดๆนะครับ ยถาวุฒังมาจากยถากับ วุฒะยถาเป็น นิบาตนะครับนิบาตตัวนี้อยู่ข้างหน้ายถาตัวนี้มีอาจปฏิปาติแปลว่าลำดับแปลก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็รูปสุดท้ายเป็นนาปุงสกลิงพระวุฒะนะครับลิงเดิมเป็นปุงปุงลิงนะครับพอยังก็เข้ากฎเกณฑ์ครบสาม สามข้อนะครับนะส่วนถ้าเยเยตัวนี้นะครับยถามีอาจวิชาการกล่าวซ้ำนะครับนะเยเยเนี่ยนะครับวิเคราะห์เป็นเยเยวุฒายถาวุฒังนะครับ อ่ายถาวุฒังวิเคราะห์ได้สองแบบนะครับเป็นวุฒานังปฏิปตินะครับยถาวุฒังกับเยเยวุฒายถาวุฒังนะครับ ต่อไปครับปทฏฐานะ ติกะเมครับอุทานังว่าอุทาหรณ์ปทฏฐานะติกะเม ในอาจการไม่ก้าวล่วงซึ่งอาจของบทครับ ในอาจการไม่ก้าวล่วงซึ่งอาจของบท อ่ะตัวอย่างแรกครับยะถากมังแปลว่าอะไรครับ ตามลำดับยะถากับกมะตัวนี้สอนกะเข้ามาครับกมุถ้าอยู่ในฐานะการ สอนนะครับก็สอนกะเข้ามาครับ ยะถาตัวนี้แปลว่าตามแปลก่อนนะครับยะถาเป็นนิบาตอยู่ข้างหน้าแปลก่อนแล้วก็กมะลิงเดิมเป็นปุงลิงครับกโมนะแต่สำเร็จแล้วตัวนี้เป็น นะปุงสกลิงแสดงว่าเข้ากฎเกณฑ์ครบสามข้อไหม ครบนะครับยะถากมังตามลำดับต่อไปยะถาสติตาม ความสามารถนะครับยะถาไปตามสติความสามารถนะครับยะถาพลัง ตามกำลังนะครับนะกโรติย่อมกระทำยะถาพลังตามกำลังนะครับ ต่อไปพละอาณติกมิตวากโรติติอตฺโถอตนว่าอธิบายอิติว่านะครับบุคคลว่าบุคคลอาณติกมิตวาไม่ก้าวล่วงแล้วพลังซึ่งกำลังกโรติย่อมกระทำแสดงว่าทำตามกำลังของ ของตนนะครับนะ อ่ะสามศัพท์นี้ครับยถากรรมังยถาสติยถาพลังนะครับ อ่ายถาตัวนี้นะครับมีอาจไม่ก้าวล่วงเนื้อความของ บทนะครับ อ่าตัวนี้เวลาวิเคราะห์ก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับนะใช้ศัพท์เขาเองเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับศัพท์นามตัวไหนก็ใช้ศัพท์นามตัวนั้นอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็ใส่อานะติกมิตวาเข้ามาครับ อย่างเช่นยถากมังก็กมังอานะติกมิตวายถากมังนะครับยถาสติก็เป็น สัตติงนะครับอานะติกมิตวายถาสติ พลังมีอยู่แล้วครับพลังอนัตติกมิตวายถาพลังนะครับนะกโรติเราตัดออกไปนะครับ ใช้อนัตติกมิตวาในรูปวิเคราะห์เลยนะครับนะ อ่าสตินะครับตัวนี้แปลว่าความสามารถก็ได้แปลว่าหอกก็ได้ใช่ไหมครับ อ่าแต่ตัวนี้ต้องแปลว่าความ สามารถนะครับนะ ต้องแปลความสามารถนะครับ อ่านิมนต์ครับวิเคราะห์สักหน่อยครับศัพท์นี้แปลงซื้อเจอบ่อยในไวยากรณ์นะ กรณีที่มีสองวิภัตติสามวิภัตตินะครับมีการแปลงนะครับไปใช้ยถากำลังตามลำดับเข้ามาให้นะครับนะ อ่าวิเคราะห์ว่า กะมังอนาติกามิตวายถากมังกะมังอนาติกามิตวายถากมังกะมังอนาติกามิต ยถากมังกะมังอนาติกามิตวายถากมังกะมังอนาติกามิต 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 ยถากมังกะมังอนาติกามิตวายถากมังกะมัง ยถากมังกะมังอนาติกามิตวายถากมังกะมังอนาติกามิตวายถากมังกะมังอนาติกามิต ยถากมังกะมังอนาติกามิตวายถากมังกะมัง ยถากมังกะมังอนัตติกมิตวายถากมังกะมังอนัตติกมิตวา กะมังอนัตติกมิตวายถากมังกะมังอนัตติกมิตวา กะมังอนัตติกมิตวายถากมังกะมังอนัตติกมิตวายถากมัง อนัตติกมิตวายถากมังกะมังอนัตติกมิตวา กามังอนัตติกมิตวายถากมังกามังอนัตติกมิตวายถากมังกะมังอนัตติกมิตวา อนัตติกมิตวาไม่ก้าวล่วงแล้วกัมมังซึ่งลำดับยถากมังชื่อว่ายถากมาแปลไม่ก้าวล่วงแล้วซึ่งลำดับได้แก่ตามลำดับอ่าส่วนใหญ่ไม่ได้แปลตามรูปวิเคราะห์เท่าไหร่โยมแปลว่าตามลำดับเลยแล้วก็ส่วนใหญ่ตัวนี้สมันเป็นกริยาวิเศษณะใช่ไหมครับนะยถากมังกริยาวิเศษณะนะครับนะ อ่าศัพท์ต่อไปครับชีวสายตโกปริจโทยาวะชีวังนะครับปริจโทว่าการกำหนดยตโกอันมีประมาณเพียงใดชีวสะแห่งชีวิตยาวะชีวัง ยาวะชีวะแปลว่ากำหนดเพียงใดแห่ง อ่าแสดงว่ายาวะศัพท์ตัวนี้นะครับในรูปวิเคราะห์ใช้สองศัพท์มาช่วยครับคือยตโกกับปริเจ โทนะครับยตโกเป็นตัทธิตนะครับมาจากยะศัพท์ตตกะปัจจัยนะครับนะยะแปลว่าใดตตกะแปลว่ามีประมาณนะครับรวมกันแปลว่ามีประมาณเท่าใดนะครับนะ ปริจโทว่าการกำหนดนะครับ แล้วก็ชีวศัพท์ลิงเดิมเป็นปุงลิงแต่สำเร็จแล้วเป็นนปุงสกลิงนะครับ อ่าตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องของ อาหารยารักษาโรคใช่ไหมครับท่านกำหนดไว้ว่าตัวนี้ฉันได้ ตั้งแต่รุ่นขึ้นจนถึง เที่ยงวันนะครับตรงนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปฉันได้บางอย่างเจ็บได้ เจ็ดวันบางอย่างฉันได้ตลอด ชีวิตใช่ไหมครับน่าจะมีอยู่นะครับ นอกจากนั้นก็ยาวชีวังตัวนี้ครับอยู่ในเรื่องของ ท้าวสักกะใช่ไหมครับ ท้าวสักกะนี่บำเพ็ญวัตบทนะครับมีอยู่เจ็ดข้อนะครับยาวชีวังนี่ตลอดชีวิตนะครับข้อแรกคือเลี้ยงพ่อแม่ตลอดชีวิตใช่ไหมครับนะ นะมาตาเปติพรังนะครับนะเลี้ยงพ่อแม่ตลอดชีวิตครับข้อแรกเลย จะมียาวชีวังอยู่ประกอบนะครับนะ อ่าต่อไปครับยาวตายุกังนะครับแปลว่ากำหนดเพียงใดแห่งอายุอ่าแสดงว่าอายุกับชีวิตก็เป็นศัพท์ไวยพจน์กันนะครับ ยาวตายุกรรมมาจากยาวตากับอายุยาวตาก็เป็นนิบาตครับอายุก็เป็นสำนามนะครับตัวนี้ลงกับปัจจัยครับอ่า กับปัจจยนว่ากับปัจจัยโหติย่อมลงนะครับลงกับปัจจัยด้วยสูตรเดิมครับสูตรไหนครับ ท่านบอกมาแล้วครับกวาจิสมาสันตคตานมการันโตนะครับอ่าอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับอยู่ตรงไหนครับจำได้ไหม ตรงไหนครับ อยู่ตรงหน้าสองสองศูนย์ย่อหน้าที่สามนะครับ อ่าตรงอาปนโกติกังท่านบอกกวจิสมาสันตคตานมกรันโตติกับปัจจโยนะครับหน้าสองสอง ศูนย์ย่อหน้าที่สามนะครับตรงนี้ครับลงกะปัจจัยมานะ อ่ะนี่มันครับทีนี้ก็ บริกรรมวิเคราะห์นี้สักหน่อยครับนะยาวชีวัง ชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวังชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวังชีวสายตะปริเฉโทยาวชีวังชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวังชีวสายตะปริเฉโทยาวชีวังชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวังชีวสายตะโกปริเฉ ยาวชีวังชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวังชีวสา ยาวชีวังชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวังชีวสายตังปริเฉโทยาวชีวังชีวสายตะโกปริเฉโทยาวะ ปริเฉโทอันว่าการกำหนดยตะโกอันมีประมาณเพียงใดชีวสาแห่ง ยาวชีวัง ยาวชีวะแปลว่ากำหนดเพียงใดแห่ง ชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวัง ปริเฉโทอันว่าการกำหนดยตะโกอันมีประมาณเพียงใดชีวสาแห่ง ยาวชีวังชื่อว่ายาวชีวะแปลว่ากำหนดเพียงใดแห่ง ชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวังปริเฉโทอันว่าการกำยตะโกอันมีประมาณเพียงใดชีวสาแห่งชีวิตยาวชีวัง ยาวชีวะแปลว่ากำหนดเพียงใดแห่ง ชีวสายตะโกปริเฉโทยาวชีวังปริเฉโทอันว่าการกำยตะโกอันมีประมาณเพียงใดชีวสาแห่ง ยาวชีวัง แปลว่ากำหนดเพียงใด ปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโทอันว่าการกำปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโท
อันว่าการกำหนดปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโทอันว่าการกำหนด
ปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโท
อันว่าการกำหนด
ปริเฉโทอันว่าการกำหนดปริเฉโทอันว่าการกำปริเฉโทอันว่าการกำยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโกอันมีประมาณเพียงใด อันมีประมาณเพียงใดยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโกอันมีประมาณเพียงยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโก
อันมีประมาณเพียงใด
ยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโกอันมีประมาณเพียงยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโก
อันมีประมาณเพียงใด
ยตะโกอันมีประมาณเพียงใดยตะโก
อันมีประมาณเพียงใดยะตะโกอันมี ประมาณเพียงใดยะตะโกอันมีประมาณเพียงใด
ยะตะโกอันมีประมาณเพียงใดชีวสาแห่งชีวิตชีวสาแห่งชีชีวสาแห่งชีวิตชีวสาแห่งชีวิตชีวสา ชีวสาแห่งชีวิตชีวสาแห่งชีวิตชีวสาแห่งชีชีวสาแห่งชีวิตชีวสาแห่งชีชีวสาแห่งชีวิตชีวสาแห่งชีชีวสาแห่งชีวิตชีวสา ยาวชีวังชื่อว่ายาวชีวะแปลว่ากำโดดเพียงใดแห่ง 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 ยาวชีวังชื่อว่ายาวชีวะแปลว่ากำโดดเพียงใด ยาวชีวังชื่อว่ายาวชีวะแปลว่ากำโดดเพียงใดแห่ง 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 ยาวชีวังชื่อว่ายาวชีวะแปลว่ากำโดดเพียงใด ยาวชีวังชื่อว่ายาวชีวะแปล กำโดดเพียงใดแห่ง ชีวสายตโกปริเฉโทยาวชีวังปริเฉโทอันว่าการกำหนดยตโกอันมีประมาณเพียงชีวสาแห่งชีวิตยาวชีวัง ยาวชีวะแปลว่ากำโดดเพียงใดแห่ง ชีวสายตโกปริเฉโทยาวชีวังปริเฉโทอันว่าการกำหนดยตโกอันมีประมาณเพียงชีวสาแห่ง ยาวชีวังชื่อว่ายาวชีวะแปลว่ากำโดดเพียงใด ชีวสายตโกปริเฉโทยาวชีวังปริเฉโทอันว่าการกำหนดยตโกอันมีประมาณเพียงชีวสาแห่งชีวิตยาวชีวัง ยาวชีวะแปลว่ากำโดดเพียงใดแห่ง ยาวะเป็นนิบาตอยู่ข้างหน้าสองยาวะแปลว่ากำหนดเพียงใดแปลก่อนสามชีวะลิงเดิมเป็น ปงลิงแต่สำเร็จเป็น เข้ากฎเกณฑ์ครบสามข้อไหม อ่าเป็น นิปาตะบุพกาอภยีภาวะสมาสนะครับนิปาตะบุพกาอภยีสมาสนะ อภยีสมาสที่มีนิบาตอยู่ข้างหน้าและก็แปลก่อนนะครับ